สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Royal Enfield Classic 500 นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2017 รุ่นปีผลิต 2017 ตรงรุ่นเลยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ชุดสีมีรอยใช้งานนิดหน่อยนะครับ โดยรวมสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ นำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพื่อนๆนำเสนอเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็มีคันเดียวเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ฮิตของร้านนะครับ วันรับรถจ่ายเพียง 13,900 บาทเท่านั้นนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้แค่สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนล่าสุดกับบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อาชีพอิสระก็สามารถทำสัญญาได้นะครับ มีบริการส่งรถทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถในร้านที่จะเข้ามาคันใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์ใช้มา 19,000 กว่าโลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ เสียงเครื่องแน่น ๆ เลยนะครับ ครับ ใครสนใจเจ้าคลาสสิก 500 สภาพหล่อๆ คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ